โปรเจกต์ปีหน้าโอ้โหหลากหลายมากที่ทั้งติดต่ออยู่คุยไว้กำลังจะเริ่มอะไรเงี้ยหลายรูปแบบแล้วก็หลาย โปรเจกต์อะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าจะวุ่นวายแค่ไหนตอนนี้มองไว้แล้วปีหน้าน่าจะวุ่นวายมากแต่ขอให้เป็นวุ่นวายในทางที่ดีแล้วกัน ปีที่ผ่านมาก็ มี ช่วงจำได้ว่าต้นปีเนี่ยมันเป็นช่วงปลายโควิดเนาะ
อ่า
คือชีวิตมันก็เริ่มกลับมาเริ่ม มีงานเข้ามาบ้างมันจะมาหนักช่วงประมาณจำได้เลยประมาณหลังวันเกิดมาเนี่ยหนักก็คือแบบถ่ายละครอัดนู่นนั่นนี่มีงานค่อนข้างเยอะและช่วงปลายปีขอรีวิวว่าเป็นการเดินทาง เยอะมากตั้งแต่แบบเริ่มถ่ายละครที่เป็นต่างจังหวัดแล้วก็อีเวนต์ต่างจังหวัดก็เยอะงานต่างประเทศก็เริ่มกลับมาอะไรครับคือแบบเนี่ย2 เดือนมาเนี้ยพฤศจิกาธันวามกราปีหน้าเนี่ยคือโอ้โหอยู่ต่างประเทศบ่อยเหมือนกันก็รีวิวรวมๆก็เป็นปีที่ดีแล้วกันเป็นปีที่ดีแล้วก็เป็นปีที่ วุ่นวายประมาณนึงแต่ก็ หวังว่าปีหน้าจะวุ่นวายในทางที่ดีขึ้นแล้วกัน <laughs> วุ่นวายขึ้นได้แต่ขอให้วุ่นวายในทางที่ดี
แต่เป็นปีที่แบบว่าใช้เงินเยอะไหมจนถึงมีข่าวว่าเป็นน่งเป็นหนี้อะไรมากมาย
<laughs> เออใช่ลืมเกือบลืมเรื่องนี้ไปเลยนะ ปีนี้เนี่ย ยังขาดอีกหนึ่งภารกิจที่ยังไม่เสร็จก็คือบ้าน
เออ
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยเหลือเวลาแค่3 อาทิตย์เท่านั้น ก็ครับก็ยังเป็นหนี้อยู่เท่าเดิม <laughs> ไม่ได้ลดน้อยลงแต่ว่าก็ อย่างที่บอกแหละมันค่อยๆมันไม่รีบอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ถ้าเรื่องเงินเหรอ
เออ
เรื่องเงินก็มีพอกินพอใช้เรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆครับผมก็โอเค
เราซีเรียสไหมเรามีหนี้
ผมไม่กล้าพูดแรงๆแล้วเดี๋ยวโดนไปพาดหัวเข่า
เรามีหนี้เหรอนะเราซีเรียสในเรื่องการทำงานจะต้องทำงานเยอะขึ้นเพิ่มเลเวลในการทำงานให้มากขึ้นรับงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้เท่าที่รับทุกวันนี้ก็แน่นเอียดแล้วฮะแล้วก็ แต่จริงๆถ้ามันคือมันก็จะมีสล็อตมีโอกาสมีอะไรของมันนะครับผมก็ พอจะแบบถ้ามีโอกาสเราก็เต็มที่แหละแต่เราก็ ต้องเลือกงานที่เหมาะสมกับเราด้วยเลือกงานที่เราเห็นแล้วว่าลูกค้าก็จะได้ผลประโยชน์
อ่า
แต่การที่เอาเราไปเนี่ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่แบบโอ้รับทุกงานโหมทำทั้งหมด
รับหมดมันไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งว่างั้น
ก็ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งขนาดนั้นบางงานนี่แบบไปนี่ช่วยเหลือกันก็มีอะไรเงี้ยเราว่าเป็นเรื่องปกติมากนะในสังคมวงการบันเทิงที่แบบทุกคนเราช่วยเหลือกันอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสก็ แบ่งเวลามารับงานเจอแฟนๆอยู่แล้วฮะ
โปรเจกต์ปีหน้าเป็นไงบ้างมี
โปรเจกต์ปีหน้าโอ้โหหลากหลายมากที่ทั้งติดต่ออยู่คุยไว้กำลังจะเริ่มอะไรเงี้ยหลายรูปแบบแล้วก็หลาย หลายโปรเจกต์อะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าจะวุ่นวายแค่ไหนตอนนี้มองไว้แล้วปีหน้าน่าจะวุ่นวายมากแต่ขอให้เป็นวุ่นวายในทางที่ดีแล้วกัน
มีข่าวว่าสัญญาของเราใกล้จะหมดแล้วกับทางช่อง
ใช่จริงๆแล้วสัญญารอบแรกที่เซ็นไปกับทางช่อง 3เนี่ย จะหมดแล้วเร็วมากเลยนะ
แต่เหมือนแค่ว่า งานออกมาน้อยพอสมควรนะที่เห็นทางหน้าจออะไรอย่างเงี้ย3-4 ปีที่ผ่านมา
เชื่อไหมจริงๆไม่น้อยเลยนะเพราะว่าเซ็นไปรอบแรกเซ็นไป3 ปีนะปีแรกเนี่ยมันโควิดเต็มๆเลยแล้วเรามีงานเก่าอยู่ด้วยก็ขอโอกาสเขาเคลียร์เขาก็ใจดีทางช่องก็ใจดีให้เราเคลียร์ปีแรกไม่ได้ทำงานกับช่อง 3เลย
อ๋อ
เปิดมาปี 2ก็ถ่ายไปตอนเนี้ยเวลาแค่2 ปีอะถ่ายไป5 เรื่องนะ ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าละครมันถ่ายนานมากก็เลยต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะออนหลักต่ำๆเนี่ย2 ถึง 3 เรื่องของทางช่องครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วก็จริงๆใกล้หมดแล้วแต่ก็คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วครับก็ยังมีโอกาสดีก็คงจะต้อง ต่อสัญญาอยู่ด้วยกันต่อ
อืม
เขาก็น่ารักทุกคนน่ารักกับผมมาก
อืม เราต้องมีเงื่อนไขอะไรพิเศษไหมในการต่อสัญญารอบที่สองมี
ขอข้าวกองกลับไปกินบ้านนี่เป็นไง <laughs> เนี่ยขยี้ตัวเองก่อนไม่เจ็บมาก ก็ เราว่าทุกคนก็ คงไม่ได้อะไรมากมายหรอกแต่ทุกคนก็อาจจะมีแบบความต้องการหรือมีเงื่อนไขที่มันแตกต่างกันแต่เดี๋ยวสุดท้ายมันต้องอยู่ที่ไปคุยกันอีกทีแหละว่าเราพอใจอะไรกันตรงไหนแต่อย่างที่บอกทุกวันนี้สบายใจมากแล้วถ้าทางผู้ใหญ่สบายใจกับเราเราว่าก็เดินทางร่วมกันได้ต่อสบายครับเชื่อไหมทุกวันนี้เพิ่งคุยกันไปเนาะว่าบางคนน่ะ คนที่แบบอาจจะแบบเห็นหน้าเราผ่านจอทีวีไม่ได้ติดตามเราแบบเต็มที่อ่ะยังบางคนยังไม่รู้เลยว่าผมอยู่ช่อง 3 <laughs> เพราะผมขอเวลาหน่อยขอเวลาแบบ
กับช่องอีกหน่อย
ให้อยู่กับช่องก่อนแล้วกันครับยังไม่ได้มีแผนเปลี่ยนทิศทางไปไหนฮะ
เรามียื่นข้อเสนอเพิ่มเติมไหมว่าเราอยากจะทิศทางเราเนี่ยในเรื่องช่องอยากจะเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแนวนี้
ดี ไม่ได้ถึงขั้นเป็นข้อเสนอนะแต่ว่ามันคือการวางแผนร่วมกันมากกว่าว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรแนวไหนอะไรเงี้ยหรือว่า position เราเป็นแบบไหนแบบไหนที่เราสนใจแบบไหนที่เราไม่สนใจอะไรเงี้ยคือบางบทส่งมาเนี่ย รู้เลยว่าเราไม่สามารถทำได้เต็มที่อะไรเงี้ยให้ผมไปเป็นสมมตินะชาวเกาะอย่างเงี้ยให้ผมแบบ ความสามารถพิเศษชอบปีนต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยผมแบบรู้สึกว่าโอเคในฐานะนักแสดงอาจจะทำได้แต่ว่าด้วยเวลาหรือว่าด้วยแบบการที่ต้องไปฝึกฝนอะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ก็อาจจะแบบบางบทก็ต้องปฏิเสธไปแล้วก็คุยกันว่าposition ไหนที่ดีต่อกันทั้งคู่ส่งเสริมกันทั้งคู่อะไรเงี้ยฮะ
ถ้าตัดสินใจต่อเนี่ยคิดว่าจะต่ออีกสักกี่ปีมี
สัก50 ปีได้ไหม
โอ้โห หลายผู้ใหญ่เลยนะ
<laughs> ตอบเวอร์ไปก่อน ก็
ก็แล้วแต่
ผมว่าแล้วแต่คุยมากกว่ามันก็อาจจะมีหลาย condition แล้วกันแต่ยังไม่กล้าพูดตรงๆไม่กล้าบอกแล้วกันเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวไม่ตรงกัน